ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของพระนักเผยแผ่ จากอีสานใต้นะฮะ8 จังหวัด คือท่านเหล่านี้เป็นตัวแทนของจังหวัดที่ส่งเข้ารับการอบรมตามหลักสูตรของกรมการศาสนา ก็ใช้เวลาที่จริงก็เป็นเดือนนะฮะแต่ว่าสำหรับทำงานเผยแผ่แล้วก็ถือว่าน้อยมาก แต่ก็วัดเนี่ยฮะทำงานยากมาก คือเวลานี้มันต้องมีเงินเข้าไปเกี่ยวข้อง ถ้าไม่มีเงินก็ไม่จะทำยังไงเหมือนกัน ดังนั้นก็ค่อนข้างมีปัญหาอยู่ เราลองสังเกตว่าปัญหาที่ตอบมาทั้งหมดนี่ก็มีเท่าไหร่ละ13 ข้อแล้ว ไม่ใช่12 ข้อแล้วนะฮะ จะเป็นปัญหาที่อยู่ในแวดวงของศาสนา ไม่ค่อยออกไปข้างนอกเท่าไหร่หรอก แต่ข้องใจสงสัยในสิทธิในเสรีภาพในสถานภาพของศาสนาและของตนเอง และคนที่เกี่ยวเนื่องกับตน ก็ต่อไปท่านถามว่า ต่อไปในอนาคตข้างหน้าจะมีผลดีผลเสียต่อศาสนาหรือไม่ ข้อนี้สืบเนื่องมาจากข้อ12นะฮะ ที่ท่านบอกว่ามีข้อติดขัดประการใดทำไมจึงไม่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่าให้พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย ทั้งที่คนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นพุทธศาสนิกชน แล้วก็ต่อมาท่านถามว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีผลดีผลเสียต่อพุทธศาสนาหรือไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะฮะ เพราะว่ากันตามความจริงบัญญัติหรือไม่บัญญัติมันก็คือบัญญัติ โดยนิติประเพณีนั้นเราเป็นมาตั้งแต่โน้นนะฮะสมัย อะไรล่ะพ่อขุนเดินวงเข้ามาเนี่ยพ่อขุนหลวงเมา ลงมาทางเมืองจีนก็ตกพ.ศ. 613มานะ เราก็เริ่มมาจากตรงนั้นแล้วก็ชัดเจนว่าไทยแท้ๆนะฮะ ตอนพระโสณภูตระเข้ามาเนี่ยคนไทยก็คงมีอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าใครเป็นใหญ่เนี่ยไม่ค่อยชัดเจน ประการสำคัญอย่างยิ่งว่าชาวพุทธจะต้องตระหนักถึงคุณค่าของพระพุทธศาสนา แต่ก็ให้ความสำคัญเห็นว่า เป็นสมบัติของมนุษยชาติแล้วเรามีโอกาสเป็นเจ้าของครอบครอง ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย การจะมีโอกาส ในการครอบครองพระพุทธศาสนาจน ประชาชนเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดในโลกนะคิดเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่คิดจำนวนนะ เพราะว่าจำนวนเราก็แค่62 ล้านแต่นั้นเองก็เป็นชาวพุทธก็ ประมาณสัก55 50 กว่านะฮะ55ก็เรียกว่า สำรวจจริงๆก็อาจจะไม่เกิน57แล้วก็อาจจะไม่ถึงด้วยนะฮะแต่ตอนนี้ก็ไม่ถึงด้วย ถ้าเราสนใจศึกษาสนใจประพฤติปฏิบัติพระพุทธศาสนาก็เป็นศาสนาประจำจิตใจประจำจิตมันก็ประจำชีวิตประจำครอบครัวประจำสังคมเสร็จแล้วมันก็ประจำชาติโดยอัตโนมัตินะ คืออย่าไปติดใจเรื่องเศษกระดาษอะไรให้มากนะ คือกระดาษเหล่านี้เราเห็นว่าเมืองไทยในรัฐธรรมนูญดูฉีกทิ้งมากี่ฉบับแล้ว14ฉบับแล้วมั้งเนี่ย แล้วก็เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยคนเขาเห็นความผิดพลาดบกพร่องต่างๆก็อาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขไม่มีเงื่อนไขให้แก้ไขอยู่ เมื่อตรงเนี้ยวิธีดีที่สุดก็คือว่าเราต้องพยายามศึกษาประพฤติปฏิบัติจนสัมผัสผลและช่วยกันเผยแผ่ดูแลรักษาศาสนา แล้วก็อันตรายเนี่ยที่จริงมันเป็นเรื่องปกตินะ ศาสนาก็เป็นสังขารชนิดหนึ่งสังขารมันก็ต้องมีเจอปัญหาธรรมดา แต่ว่ามันก็นำพากันมาได้อะ สมัยก่อนคนเราน้อยกว่านี้เรานำพาศาสนามาได้สมัยนี้นำพาไม่ได้ก็ให้รู้ไป ทีนี้อนาคตไกลเนี่ยเรารู้ไม่ได้แล้วฮะ แต่ยังมีความเชื่อมั่นนะว่าศาสนาพุทธยังอยู่อีกนานแต่รูปแบบนี่อาจจะปรับเปลี่ยน ไปบ้างนะเพราะว่ารูปแบบของเราเนี่ยที่จริงมันค่อนข้างรุงรัง คืออะไรเข้ามายุ่งอยู่เยอะเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน ศาสนาเนี่ยเหมือนกับน้ำไหลนะ มันเหมือนกับน้ำไหลผ่านอะไรเกาะแก่งผ่านดินผ่านหินผ่านทรายผ่าน ความขุ่นข้นความสะอาดอะไรมันก็ผ่านกันมาเรื่อยมันก็ชะล้างติดมาด้วย มันก็มีความเปลี่ยนแปลงตลอดโดยธรรมชาติของมันคือศาสนานั้นมันต้องปรับตัวเองให้อยู่ได้ท่ามกลาง สิ่งที่ตนเข้ามาอาศัย ถ้าไปต่อสู้ไปหักล้างกันแล้วเนี่ยศาสนามันไม่มีกำลังอะไร ที่จะไปสู้รบปรบมืออะไรกับใคร เราลองสังเกตว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรามีพวกอิทธิพลของฮินดูไม่ใช่อิทธิพลของพราหมณ์นะว่าจริงๆมาอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเราเยอะเหลือเกิน แต่มันเกิดเปลี่ยนแปลงอย่างแรงมากคือสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านนำพุทธศาสนาเข้าไปสอดแทรกไว้ทุกแห่ง เราเห็นว่าในปัจจุบันนี้จะมีนะแต่ว่าพระก็อยู่ข้างใน ในขณะที่พราหมณ์ต้องทำกลางแจ้งในกลางแดด ก็แสดงว่า ยอมรับในสถานะหนึ่ง มันเป็นจารีตเป็นประเพณีแต่ศาสนาก็ทำในฐานะศาสนาซึ่งค่อนมาทางศาสนาพิธีก็ตามแหละ แต่ว่ามันเนื้อหาของความเป็นศาสนาก็ค่อนข้างจะโดดเด่นพอสมควร ข้อต่อไปท่านถามว่า ทำไมองค์กรปกครองสงฆ์จึงไม่ให้โอกาสพระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่ที่อยู่ในส่วนภูมิภาคได้เป็นเจ้าคณะภาคบ้าง หรือให้เป็นกรรมการมหาสมาคมบ้างพระต่างจังหวัดไม่มีความสามารถอย่างนั้นหรือครับ อันนี้ที่จริงผมเองก็ไม่ทราบนะ คือโดยหลักการจริงๆเนี่ย พระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยก็กำหนดเอาไว้ ค่อนข้างอ่อนตัวนะในกรณีของกรรมการมหาเถรสมาคมเนี่ย คือพระราชบัญญัติที่05เนี่ยกำหนดให้สมเด็จพระราชาคณะเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมโดยตำแหน่ง แล้วก็นอกนั้นก็สมเด็จพระสังฆราชทรงแต่งตั้งจากพระราชาคณะนะ กฎหมายใช้พระราชาคณะไม่ได้ใช้คำว่าราชาคณะชั้นธรรมขึ้นไปเหมือนกับสมาชิกสังฆสภา แต่ว่าท่านเหล่านี้ท่านเป็นสมาชิกสังฆสภามาก่อน เพราะฉะนั้นท่านก็อุปทานนะท่านก็ยึดติดท่านก็ทำขึ้นไปตลอดเป็นเรื่องแปลกแต่จริง คือตั้งแต่05มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย30 กว่าปีเนี่ย ไม่เคยมีอดีตกรรมการมหาเถรสมาคม ในคณะสงฆ์ไทย นอกจากคนตายไปแล้วนะ เป็นเรื่องที่แปลกที่สุดในโลกเลย ในขณะที่ในช่วงตรงเดียวกันเนี่ยมันตอนนี้มันยุคจอมพลสฤษดิ์นะฮะหมายความว่าหลังจากจอมพลสฤษดิ์มาเนี่ย เรามีอดีตนายกรัฐมนตรีอยู่เวลาเนี้ยมีที่มีชีวิตอยู่นี่10 กว่าคน ประมาณ10 ท่านนะฮะ ตั้งแต่ท่านจอมพลถนอมมาในพจน์สารสินก็ยังอยู่นะฮะ แต่เราไม่มีอดีตกรรมการมหาเถรสมาคมซึ่งถือว่าแปลกเรามีอดีตรัฐมนตรีเป็นร้อยกว่า อาจจะถึง200ซ้ำไปเรามีอดีตนายกรัฐมนตรีถึง10แต่เราไม่มีอดีตกรรมการมหาเถรสมาคมเลยระยะ30 กว่าปีเกือบ40 ปี เป็นปรากฏการณ์ที่โลกต้องบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊กเลยนะฮะ พระราชบัญญัติกำหนดให้เป็นราชาคณะเพื่อต้องการให้กระจาย แล้วก็ เจ้าคณะภาคนี่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะฮะ คือว่าหลักการสำคัญว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดไหนต้องมีที่พักอยู่ในจังหวัดนั้น เมื่อก่อนเจ้าคณะมณฑลไหนก็ต้องมีที่พักอยู่เจ้าคณะมณฑลนั้น ข้าหลวงมณฑลนะฮะผู้ว่าการมณฑลทั้งหลายเนี่ย เพราะคณะสงฆ์ตรงนี้เป็นผิดพลาดมาก แต่วันนี้ก็พยายามกระจายออกไปก็มีเจ้าหน้าภาคอยู่ต่างจังหวัดหลายหลายภาคแล้วนะฮะก็พยายามรองภาคบ้างก็เจ้าหน้าภาคบ้างก็คิดว่าต่อไปต้องออก เพราะว่า มันจะมีการประชุมสัมมนา แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันอยู่ต่อเนื่องและโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยจะ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวางขึ้น แล้วก็จะเข้าใจเหตุผลต่างๆมากยิ่งขึ้น วันถึงจุดต่อไปก็ยังนึกว่ามันต้องกระจายออกแต่ว่าการจะเป็นมหาเถรสมาคมเนี่ย มันไม่ค่อยจำเป็นนะเถรสมาคมเนี่ยมันออกเป็นมติออกมาเป็นกฎออกมาเป็นระเบียบแต่นั้นเอง มันไม่ใช่อำนาจในการบริหารนะมหาเถรสมาคมเนี่ยอำนาจในการเขาเรียกว่าบริหารนั่นแหละแต่ว่าออกมาเป็นกฎออกมาเป็นระเบียบออกมาเป็นคำสั่ง แล้วคนที่นำไปบริหารนั้นก็คือหนขึ้นไปหนลงไปนะหนลงไปก็นำตรงนี้ไปบริหารเป็นสั่งการ ทีนี้ถ้าท่านที่เป็นมหาเถรสมาคมเองถ้าเอาไปสั่งการก็สั่งการในตำแหน่งอื่นไม่ใช่สั่งการในตำแหน่งมหาเถรสมาคมมหาเถรสมาคมสั่งใครไม่ได้นะ เพราะว่าต้องเป็นคณะบุคคลประชุม ก็เคยพูดเล่นๆว่าเป็นอนงคือไม่มีองค์ คือต้องประชุมแล้วก็เกินครึ่งแล้วก็มติลงมา แล้วก็ผ่านขั้นตอนต่างๆจนสมเด็จพระสังฆราชลงพระนามนะจึงประกาศใช้ได้ แต่ว่ามหาเถรสมาคมเนี่ยท่านจะมีตำแหน่งอื่นรองอยู่อย่างน้อยก็เจ้าคือเจ้าคณะหนบ้างเจ้าคณะภาคบ้างนะฮะเจ้าคณะจังหวัดบ้าง ที่มีอยู่ในนี้ ก็อะไรล่ะยังไม่มีอะไรก็เจ้าวาด เจ้าวาดท่านก็ปฏิบัติงานในตำแหน่งเจ้าวาดตามกฎของมหาเถรสมาคมตามระเบียบตามคำสั่งของมหาเถรสมาคม แล้วก็จำนวนคนไม่มากนะฮะการไปมาเนี่ยจะลำบาก จะเพิ่มงบประมาณ แต่การติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยค่อนข้างยุ่งยาก ก็คงจะอยู่ตรงกลางไปก่อนแต่ว่าภาคในควรออกแล้วจริงๆหนเองก็ควรจะออกเลยทำไป ควรจะไปอยู่ในหนนั้นนะ คือเพื่อกระจายพระที่มีความรู้ความสามารถออกไปไม่ได้หมายความว่าพระต่างจังหวัดไม่มีนะฮะ คือภาคสนามจริงๆเนี่ยเรื่องบางเรื่องเนี่ยพระต่างจังหวัดเก่งกว่า เพราะว่างานท่าน มันก็หยุมหยิมนะฮะแต่ก็มีความหลากหลาย แต่งานบางเรื่องเนี่ยพระในส่วนกลางก็เก่งกว่าก็แล้วแต่ว่าใครถนัดในด้านไหน แต่ว่าก็ช่วยกันนะคือว่ามันไม่มีใครเก่งกว่าใครทั้งหมดหรอก แต่ว่าก็ต้องช่วยเหลือกัน คืออย่าไปติดใจเรื่องเป็นนั้นเป็นนี้ให้มากพยายามเป็นพระให้มากนะแล้วก็พยายามเป็นพุทธบริษัทให้มาก คือหน้าที่หลักของพระเนี่ยไอ้นี่มันหน้าที่กฎหมายบ้านเมืองนะฮะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพระพุทธเจ้าหรอก ไม่มีเลยฉีกที่ไม่หมดยังได้เลย ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยศาสนาจะดีขึ้นกว่านี้เยอะเลยเอากฎหมายออกให้หมดเลย ยังเหลือเฉพาะพระธรรมวินัยแล้วจัดหมวดหมู่ภาคเดียวนะฮะ จัดเรียกว่าไม่เกิน3 เดือนนะเอาให้เวลาไม่เกิน3 เดือนจัดให้เป็นระบบองค์กรบริหารเลย ลอกพระพุทธวจนะพระพุทธบัญญัติออกมาแต่ละข้อแต่ละข้อเลย ศาสนาจะดีกว่านี้เยอะ แล้วพระจะไม่มีลักษณะเป็นเจ้าขุนมูลนายอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน มันผิดยุคนะ เพราะที่จริงมันผิดยุคคือยุคเจ้าของมูลนายุคศักดินายุคอะไรต่ออะไรมันผ่านมาเยอะแล้ว เดี๋ยวนี้เพราะว่ากฎหมายเนี่ยทำให้พระเป็นศักดินาเป็นเจ้าขุนมูลนายไป ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะฮะ แต่ว่ามันก็ช่วยคือว่าเมื่อรัฐบัญญัติมาเนี่ยเราต้องปฏิบัติตามนี้เพราะเราเป็นราษฎร เราเนี่ยเป็นราษฎรเป็นพระก็คือเป็นราษฎรก็ต้องปฏิบัติ ข้อต่อไปถามว่าพระผู้ใหญ่เวลาสวดบางท่านว่าจะเป็นนะจะ ว่า จะเป็นนะเช่นอระหะโตเป็นนะระหะโตไอ้ใครว่าอย่างนั้นออกเสียงเพี้ยนเยอะนะ อเสวนาเป็นอะนะเสวนาไม่น่าเชื่อนะ ถ้าว่าอย่างนั้นก็แสดงว่าท่านก็เพี้ยนไปเยอะ ก็ต้องบอกกล่าวตักเตือนกันแต่ว่าอย่างเงี้ยบางทีมันก็ติด คือเราค่อนข้างอ่อนแอในด้านการฝึกปรือในการอบรมในการทักท้วงติงอะไรอะไรกันเนี่ยมันก็ยังว่านะฮะบางทีมีคนที่ว่านี่เป็นผู้ใหญ่ สมณศักดิ์ท่านสูงคนที่ได้ยินได้ฟังก็เลยก็ไม่กล้าพูดมันก็กลายเป็นปัญหาอย่างนี้ ทำยังไงจึงจะช่วยกัน แก้ไขปรับปรุงซักซ้อมกันอย่างนึกว่ามันน่าจะทำ ไอ้ชุดมาตรฐานขึ้นมาแต่มาตรฐานคืออะไรนี่คือปัญหา เคยไปฟังพระสวดอภิธรรมที่ทางจังหวัดฝั่งธนนะยังนึกว่าฝั่งธนเนี่ยมันน่าจะโบราณกว่าฝั่งกรุงเทพนะ คือเหมือนกับว่า ไม่เคยติดต่อประสานกันเลยบางวัดนี่ห่างกันลิบเลยนะฮะ ว่าทำไมว่าสวดสารพันยะสวดอภิธรรมมัตตสังคหะ มันก็ธรรมดานะที่จริงแต่ทำไมมันไม่เหมือนกันเลย มันก็คือเรื่องของศาสนาที่มันมีจารีตแล้วก็โบราณเนี่ยมันไม่ค่อยติดต่อกัน อยู่ห่างกัน แล้วท่านก็สอนต่อกันมาจนเป็นจารีตพอผิดจากที่จารีตในวัดของท่านเนี่ย แล้วก็ท่านก็ไม่ยอมแล้วก็ปรับหาตามวัดของท่านมันก็กลายเป็นความแตกต่างแต่ว่าอย่าให้แตกแยกก็แล้วกัน ท่านฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี